ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอันดับ สิบ และในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในช่วงการจัดอันดับเกมมือถือนั่นเอง ในคลิปนี้ก็จะเป็นการจัด สิบ อันดับเกมมือถือน่าเล่นในเดือนสิงหาคมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยมันจะมีเกมมือถือเกมไหนที่มันน่าเล่นแล้วก็น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เราจะไปทำการเริ่มกันที่เกมอันดับที่ สิบ กันเลย สำหรับเกมอันดับที่ สิบ นะครับ ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Sea of Dawn เกม Sea of Dawn เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมก็เกมเกมนี้นะครับจะเริ่มต้นในยุคโจรสลัดนะ พูดซะเป็นการ์ตูนวันพีซไปซะได้นะครับ ก็จะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมที่จะเน้นการออกเรือเป็นพิเศษ คือเราเป็นโจรสลัดนั่นแหละ ระบบต่างๆของตัวเกมนะครับผมก็นอกจากระบบการต่อสู้การแต่งตัวที่ทำได้โคตรน่ารักแล้วเนี่ยก็ยังมีระบบการเดินเรือนะครับที่เราต้องบังคับเรือในการโจมตีเรือฝั่งตรงข้าม ตัวเกมก็ถือว่ามีเนื้อเรื่องที่ดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะอ่านไม่ออกก็ตามนะ เพราะเกมนี้รู้สึกว่าจะเปิดแค่ประเทศจีนเท่านั้นนั่นเองนะ แต่ถ้าใครชอบธีมเกมนะครับผมชอบแนวเกม เอ็ม เอ็ม โอ แล้วก็ผสมกับโจรสลัดด้วยเนี่ย ผมก็คิดว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจ ไปลองโหลดมาเล่นกันดูก่อนได้นะครับเผื่อว่าตัวเกมเนี่ยเปิดเซิร์ฟ global เมื่อไหร่ เราจะได้รู้ระบบต่างๆก่อนใครนะครับ เวลาที่เกมเปิดจริงเนี่ยเราก็จะไปได้ไวกว่าใครนั่นเองนะ มากันที่เกมอันดับที่ เก้า นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Jurassic Island ถ้าใครที่เคยฝันว่าอยากเป็นไดโนเสาร์อยากเกิดในยุคไดโนเสาร์แล้วก็เป็นไดโนเสาร์เท่ๆเนี่ย ผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลยละกัน มันเป็นเกมแนวที่เรานะครับจะได้เล่นเป็นไดโนเสาร์เอาชีวิตรอดเล่นร่วมกันกับผู้เล่นคนอื่นนะ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยก็จะสามารถทำการบรรจุคนได้ถึง หกสิบสี่ คน เรียกว่าเยอะมากๆ เพราะการเป็นไดโนเสาร์ของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ปลอดภัยตลอดเวลานะครับอาจจะเจอผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมาฆ่าเราได้นะครับเพราะงั้นเราก็ต้องทำการชิงลงมือฆ่าผู้เล่นคนอื่นก่อนนั่นเอง ก็เป็นหนึ่งเกมที่ภาพกราฟิกอาจจะไม่ได้สวยงามอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเล่นเอาสนุกเล่นเอาขำๆนะครับผมก็ถือว่าเล่นได้ดีนะสำหรับเกมเกมนี้เพราะมีตัวละครที่เป็นไดโนเสาร์เนี่ยให้เราเลือกเป็นได้หลากหลายตัวละครเลย ก็ไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับแต่ละเซิร์ฟเนี่ยก็บรรจุคนได้มากถึง หกสิบสี่ คน ก็ถ้าคนเต็มเซิร์ฟเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งเกมไดโนเสาร์ที่น่าจะวุ่นวายน่าดูแน่ๆ ต่อกันที่เกมอันดับที่ แปด นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Project EVO Project EVO เนี่ยอาจจะไม่ใช่ชื่อเกมอย่างเป็นทางการตอนที่เกมเกมนี้เนี่ยเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เกม Project EVO เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดออนไลน์ Open World นั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวที่หลายคนเนี่ยชอบกันนั่นเองนะ ก็เกม Project EVO เนี่ยเพิ่งทำการปิดทดสอบไปได้ไม่นานเองนะครับ ก็เป็นเกมที่ภาพกราฟิกสวยงามนะครับ ระบบการเล่นก็ถือว่าทำมาได้ดีนะ ระบบหลักๆที่ผู้เล่นต้องการเนี่ยก็มีหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ craft ของสร้างบ้านอะไรต่างๆ พวกนี้นะ และแน่นอนนะครับผมโลกของเกมเนี่ยมันเป็นโลกที่ Open World เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะเจอทั้งผู้เล่นคนอื่นนะครับที่อาจจะเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูก็ได้ ส่วนศัตรูหลักๆของเราในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเหล่าฝูงซอมบี้มากมายนั่นเอง เอาเป็นว่านะครับใครที่สนใจเกม Project EVO และอยากรับรู้ข่าวสารของตัวเกมนะครับผมว่าจะมีการเปิดทดสอบอีกทีตอนไหนนะครับก็สามารถไปทำการลงทะเบียนกันเอาไว้ได้เลย ต่อกันที่เกมอันดับที่ เจ็ด นะครับ กับเกม Rainbow Six Mobile เกม Rainbow Six Mobile เนี่ยก็จะเป็นเกมที่น่าสนใจในเดือนนี้นะ ก็ถ้าพูดถึงชื่อเกม Rainbow Six เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นเกมยิง เอ ฟ พี เอส ห้า วี ห้า ที่ดังมากๆบนเวอร์ชัน พี ซี และตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมก็ได้ทำการเปิดให้ลงทะเบียนบนเวอร์ชันมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็คิดว่าอีกไม่นานเนี่ยน่าจะมีตัวทดสอบให้เราสามารถเข้าไปลองเล่นกันได้ ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าในเวอร์ชัน mobile เนี่ยมันจะเหมือนกับเวอร์ชัน พี ซี เป๊ะๆหรือเปล่า ถ้าทำได้ดีแบบ Apex Legends Mobile เนี่ยผมก็คิดว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งเกมที่ฮิตติดตลาดไทยอย่างแน่นอน ก็อย่าลืมไปทำการลงทะเบียนกันเอาไว้นะครับ เพราะถ้าตัวเกมมีข่าวอัปเดตหรือว่ามีการเปิด test เมื่อไหร่ เราก็จะได้รับรู้ข้อมูลก่อนใคร มากันที่เกมอันดับที่ หก กับเกมที่มีชื่อว่า Full Metal Alchemist Mobile นี่ก็จะเป็นเกมมือถือจากอนิเมะชื่อดังนะครับ ที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยรู้จักแล้วก็เคยดูกัน ก็จะเป็นเกมมือถือจากอนิเมะเรื่องแขนกลคนแปรธาตุนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็เปิดเล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะ แต่ว่าจะเป็นเฉพาะของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์เราหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ เอ เอ เนี่ยต้องรอไปก่อนนั่นเอง ตัวเกมก็จะมาเป็นเกมแนว tactic นะครับผมเน้นการเดินตามช่องมีการปล่อย skill อะไรต่างๆ เรื่องภาพกราฟิกตัวละครโมเดลต่างๆเนี่ยทำมาได้สวยงามมากๆนะ ก็เป็นว่าใครที่ชอบอนิเมะเรื่องแขนกลคนแปรธาตุเนี่ยผมก็แนะนำว่าลองหาเกมนี้มาเล่นดูได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีแค่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอย่างที่ได้บอกไป มาต่อกันที่เกมอันดับที่ ห้า นะครับ กับเกม Battlefield Mobile นี่ก็จะเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจของเดือนนี้นั่นเอง ก็ถ้าพูดถึงชื่อเกม Battlefield นะครับหลายๆคนก็คงจะรู้กันดีนะครับ ผมว่าเกมเกมนี้เนี่ยมันเป็นคู่แข่งของเกม Call of Duty มาอย่างยาวนานนะครับ จนเกม Call of Duty เนี่ยได้ทำลงในเวอร์ชันมือถือนะ แต่ว่า Battlefield ก็ยังไม่ตามมา จนมาในปีนี้นะครับผมเกม Battlefield Mobile เนี่ยก็ได้ทำลงในเวอร์ชันมือถือ แล้วก็ได้ทำการเปิด test ไป สอง รอบแล้วนะครับ ก็จุดเด่นของเกม Battlefield เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ให้ความรู้สึกเหมือนเราเข้าไปทำสงครามจริงๆนะก็ถ้าใครเคยเล่นในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยก็จะรู้ว่าเกมเกมนี้นะครับผมในแต่ละห้องในแต่ละแมตช์เนี่ยจะบรรจุผู้เล่นไว้เยอะมากๆเลยนะครับผมและก็นอกจากการยิงกันแบบปกติเนี่ยก็จะมีทั้งการขี่เครื่องบินใช้รถถังอะไรต่างๆในการสู้กัน ก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากๆนะบนเวอร์ชัน พี ซี ส่วนบนเวอร์ชันมือถือหลังจากที่เปิด test เนี่ยก็จะมีโหมดหลักๆที่เข้ามาอยู่นะครับอย่างโหมดยึดจุดนะจุด A จุด B นะครับให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้าไปยึดกันแล้วก็ไปโจมตีกันอะไรแบบนี้ ก็เป็นว่านะครับผมใครที่สนใจเกม Battlefield Mobile เนี่ยสามารถไปลงทะเบียนกันเอาไว้ได้นะครับถ้าตัวเกมเปิดทดสอบอีกรอบเมื่อไหร่เราก็จะได้เข้าไปลองก่อนใครอย่างแน่นอน มากันที่เกมที่ สี่ นะครับก็หลังจากเกมที่ เก้า เนี่ยผมพาท่านผู้ชมไปจำลองการเป็นไดโนเสาร์กันแล้วใช่ไหมงั้นเกมที่ สี่ เนี่ยผมก็ขอพาท่านผู้ชมมาจำลองการเป็นหมาป่ากันบ้างนะครับแต่ว่าเกมเกมนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เป็นแค่หมาป่าตัวเดียวนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นหมาป่าจ่าฝูง ที่จะสามารถทำการควบคุมแล้วก็บัญชาเหล่าหมาป่าที่เป็นลูกน้องของเราเนี่ยไปทำการออกล่าหาอาหารทำนู่นทำนี่ได้นั่นเองนะครับก็เกมนี้ถ้าจะพูดง่ายๆก็จะเป็นเกมแนววางแผนนะครับที่ตัวเอกของเราเนี่ยไม่ใช่คนนะครับแต่ว่าเป็นหมาป่าหน้าที่หลักของเราเนี่ยก็คือการหาอาหารอะไรต่างๆพวกนี้นะ แล้วก็การรวบรวมฝูงหมาป่าเทพๆของเรา ก็หมาป่าในเกมนี้นะครับถ้าเล่นไปตามเนื้อเรื่องสักพักก็จะได้เหล่าลูกน้องมานะ แต่ว่ามันก็จะมีวิธีที่ง่ายกว่าโดยการไปเปิดกาชา สุ่มหาลูกน้องหมาป่าเทพๆได้เหมือนกัน ก็ตัวเกมนะครับมาพร้อมกับภาษาไทยอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมนะครับผมที่น่าสนใจและก็น่าเล่นมากๆในเดือนนี้ มากันที่เกมอันดับที่สามนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับสำหรับเกมอันดับที่สามเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมปั่นจักรยานนั่นเองนะก็ถ้าใครที่คุ้นคุ้นชื่อเกมนี้เนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับเพราะเกมปั่นจักรยานเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่มีในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนนะครับวางขายบน Steam และตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดเล่นอย่างเป็นทางการบนเวอร์ชันมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจุดเด่นของเกมเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมปั่นจักรยานวิบากนั่นเองนะครับผมที่จะมีด่านหลากหลายนะและแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีอุปสรรคต่างๆที่แตกต่างกันออกไปโหมดการเล่นของเกมนี้ก็ไม่ต้องกลัวที่จะเบื่อเลยนะครับมีหลากหลายโหมดมากๆมีหลากหลายทัวร์ให้เราไปลงระบบการแต่งตัวละครก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับเราจะสามารถรับของแต่งตัวละครได้จากการเล่นจบด่านต่างๆก็จะมีของรางวัล drop มาให้และเกมนี้ก็ยังมีระบบ multiplayer ให้เราสามารถไปจอยและก็ไปเล่นแข่งกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะแน่นอนนะครับผมว่าการแข่งกับคนอื่นเนี่ยมันต้องสนุกกว่าการเล่นคนเดียวอยู่แล้วนะครับเพราะเราจะเจอกับผู้เล่นต่างๆที่ไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมแนวปั่นจักรยานวิบากเนี่ยผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลยนะครับเป็นหนึ่งเกมที่เล่นเพลินมากๆ ต่อกันที่เกมอันดับที่สองกับเกมมือถือเอ้ยจะพูดว่าเกมมือถือก็ไม่ได้นะครับสำหรับเกมเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นได้ทั้งมือถือและก็ พี ซี นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Tower of Fantasy ในเดือนสิงหาคมเนี่ยถ้าจะพูดถึงเกมที่เด่นและก็ดังที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับก็น่าจะหนีไม่พ้นกับเกมเกมนี้แล้วนะมันเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ Open World นะครับผมที่เราเนี่ยจะสามารถสำรวจโลกได้อย่างอิสระ ภายในเกมก็มี mission ปริศนาต่างๆให้เราแก้ไขนั่นเองนะครับ map ของตัวเกมเนี่ยเรียกว่าใหญ่มากๆนะถ้าเราต้องการที่จะทำการเปิด map อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องไปทำการเปิดหอคอยนั่นเองและแน่นอนนะครับผมเกมแนวนี้เนี่ยมันก็จะมีกระชายผู้เล่นสามารถทำการสุ่มหากันได้อยู่แล้วเอาเป็นว่านะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ายังไม่เคยลองเกมนี้เนี่ยผมก็อยากแนะนำเลยนะครับมันเป็นหนึ่งเกมที่ผมคิดว่าดีจริงๆนะสามารถลองได้เลยนะครับผมทั้งเวอร์ชัน พี ซี และก็เวอร์ชัน mobile ภาพกราฟิกเนี่ยทำมาได้ดูดีมากๆและก็มากันที่เกมอันดับที่หนึ่งนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Zenless Zone Zero สำหรับเกมอันดับที่หนึ่งเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่มาจากผู้สร้างเกม Genshin Impact นั่นเองนะหรือว่า miHoYo นั่นเองนะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะมาในรูปแบบเกมแนว Action Roguelite เน้นการเล่นแบบผ่านด่านอะไรพวกนี้นะส่วนเรื่องตัวละครอะไรต่างๆ skill ต่างๆเนี่ยก็ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับเอฟเฟกต์สวยงามมากๆจากที่ได้เปิด test ล่าสุดไปนะก็เป็นหนึ่งเกมนะครับผมที่ผมคิดว่าน่าจับตามองนะใครที่กำลังมองหาเกมแนวภาพสไตล์อนิเมะระบบต่อสู้มันๆตัวละครหล่อเท่สวยๆเนี่ยผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลยละกันก็เป็นว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจในเดือนสิงหาคมนี้เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับสิบอันดับเกมมือถือที่น่าเล่นแล้วก็น่าสนใจในเดือนสิงหาคมเดือนนี้มีเกมไหนที่ท่านผู้ชมเนี่ยถูกใจกันบ้างหรือเปล่าก็ถ้าถูกใจเกมไหนแล้วก็สนใจเกมไหนเนี่ยผมก็จะขอพูดประโยคเดิมๆเลยละกันว่าทั้งชื่อเกมแล้วก็ลิงก์โหลดเกมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับบางเกมอาจจะไม่เปิดตัวผมก็จะทิ้งเป็นลิงก์ลงทะเบียนเอาไว้ให้นั่นเองนะก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมที่สิบอันดับเกมมือถือที่น่าเล่นแล้วก็น่าสนใจในเดือนนี้เนี่ยมาออกซะตอนกลางเดือนเรียกว่าจะหมดเดือนสิงหาแล้วนะครับเพิ่งได้ปล่อยคลิปนี้ออกไป ก็มีธุระมากมายนะครับก็เลยไม่ได้ว่างมาทำให้ตัวคลิปนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยถูกใจเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับว่าชอบเกมแนวๆไหนนะก็ถ้าท่านผู้ชมชอบเกมแนวๆไหนมากๆเนี่ยผมก็จะพยายามหาเกมใหม่ๆที่เป็นแนวๆนั้นเนี่ยมาแนะนำให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปการจัดอันดับเกมมือถือคลิปหน้าคลิปจัดอันดับเกมมือถือคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ